มาดูในทางซ่อมแอมป์ตัวนี้นะ การพังมานะก็ เอาพุทพังนะ ถ้าเอาพุทพังปลั๊กไฟก็พังตอนนี้ผมปลดไปแล้วนะเนี่ย พุทพังปลั๊กไฟก็จะพัง ไดนี่ก็ต้องพังตามนะตอนนี้ เป็นรุ่นที่ทำซ็อกเก็ตไปแล้วนะ เสียมาก็ถอดออกกระยัดตัวใหม่ลงไปง่ายปินจะได้ไม่พัง นะ ส่วนฝั่งนี้ ไออาร์เนี่ยก็ไม่รอดอยู่แล้วนะพังแน่นอนถ้าเอาพุทพังนะ ก็ ไปก็ออนไฟ นะ เราดูรูปขึ้น เพิ่ม ที่ขาเกตให้มันมีอย่างนี้ก่อน ค่อยใส่ เฟสปลั๊กไฟลงไปนะ อันนี้มันพร้อมที่จะใส่แล้ว นำเฟสมาใส่ อันนี้ ใส่เฟสไปแล้วลองออนดูออนได้หรือเปล่า ปึ๊บติดมาแล้วไม่ระเบิดตูมตาม โล่งใจไปท่อนหนึ่งนะ ลองออนได้แล้วอันนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วน เจ้า พอพุทฝั่งนี้มันพังได้หรือเปล่า ยิงไปอ่ะไม่พังนะ มันพังช่องเดียว นะ นี่ เอาพุทพัง ไออาร์ก็ต้องพังนะเดี๋ยวเปลี่ยนไออาร์กับอันนี้ คู่หนึ่งนะเดี๋ยวทำการเปลี่ยนของก่อน อันนี้นะเดี๋ยวเราก็ออนนะแล้วลองทิมดู ว่าความถี่ออกมาหรือเปล่า นะ เนี่ยทิมแล้วมันออกนะก็เป็นอันใช้ได้นะ อันนู้นด้วย นะ ก็เดี๋ยวไปประกอบลงเครื่อง นะ มันจะดังหรือเปล่านะ ก็ทำเป็นแนวทางไกด์ไลน์มวยวัดบ้านให้ กับชิ้นนี้ด้วยนะชิ้นนี้มันก็ไม่ดังอยู่ เดี๋ยวเอาทีละท่อนแต่อันนี้ปินมันบุอยู่ผมต่อปินคร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวต่อเข้าเครื่องก่อน ทีละท่อน ได้ไม่งง นะ เดี๋ยวลองก่อนนะ
ยืนบนถนน
อ่ะดังแล้ว เดี๋ยวย้ายก่อน
จากเช้าจนเย็น
อ่ะดังแล้ว สองช่องเหลืออีกสองนะ เดี๋ยวเอามาลองก่อนนะ มาต่อเครื่องนี้กันต่อนะ ที่ทำมาแล้วนะเอาพุทพัง IR พังนะภาคจ่ายไฟพังก็เปลี่ยนนะอีก ออกแน่นที่มันติด protect ค้างไม่ยอมต่อนะ ตอนนี้รูปคลื่นออกอยู่นะมาดู ก็ชุดพวก auto พวกนี้นะ ที่ทางการไอชุด เลี้ยง delay เนี่ยนะเสียหายชุดนี้ delay ไม่ต่อนะ ไฟ protect ทำงาน ก็เดี๋ยวแก้ไขในชุดนี้นะชุดตรวจสอบ DC ของลำโพงเขาเนี่ย on ใหม่นะหลังจากที่แก้ไขชุด protect แล้วนะสักแป๊บ เสียงตอกแตกต่อได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราประกอบเข้าเครื่องใหม่ นะ รื้อแล้วแล้วอีกรื้อแล้วอีกนะเกือบ10 รอบแล้ว ก็เป็นแนวทาง ไว้เพื่อใครจะซ่อมอยากจะอะไรก็ต้องค่อยๆทำนะมันไม่ใช่ว่าตัวไหนเสียนะค่อยๆฝึกกันไป อันนี้ก็ ออนได้เรียบร้อยแล้วนะ
เสียงเพลง วันที่ปัญหา
เดี๋ยวลองอีกช่องหนึ่ง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นซ่อมเจ้าเครื่องนี้แล้วนะ
ใจตัวเองไม่ให้ หยุดฝัน
ก็เสร็จสิ้นเดี๋ยวประกอบส่งนะเดี๋ยวเจอคลิปอื่น ต่อไปนะสำหรับแนววัดบ้านๆ